สวัสดี เอฟ ซี ดูจักรยานนะคะ เอฟ ซี จักรยานไว้เช่านะคะ ใครจะขี่ไปไหนก็ได้ เราก็เช่า เราก็ขี่ไปนะคะ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ ไปตรงไหนก็จะมีจักรยานให้เช่าสองฝั่งทางเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เราจะไปไหนเราก็เช่าขี่ไปนะ จักรยานเอาไว้ให้เช่าขี่นะคะ เอฟ ซี สองฝั่งทางเลยนะคะ อยู่เฉิงตูนะคะ นี่นะคะ ยายจะพามาดูนะ อยู่เมืองจีนเด้อจ้าพี่น้อง อยู่เฉิงตูนะคะ มาดูรถเขาจอดนะคะ เอฟ ซี ดูจักรยานนะ เอฟ ซี จักรยานไว้เช่า ฝั่งนู้นยิ่งเยอะนะคะ สมมติว่าเราจะขี่ไปไหนก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเดินนะคะ ฝั่งนู้นเยอะมากนะคะ ใครอยากขี่ก็ขี่ได้เลยนะคะ เราเช่าไป จะขี่ไปไหนก็ได้นะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ จักรยานไว้เช่านะคะ สองฝั่งถนนเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้ให้เช่านะคะ เยอะมากเลยนะคะ สองฝั่งถนนเลย ยาวถึงนู่นเลยนะคะ อันเนี้ยคนนั่งรอก็ นี่นะคะ โอ้โห ไปตรงไหนก็มีนะคะ เอฟ ซี นะคะ จักรยานให้เช่านะคะ เราจะขี่ไปไหนก็ได้นะคะ อืม เขาจะให้ยายลองเสื้อ ใครมาแล้วก็ขี่กลับไปเลยนะคะ จักรยานนะคะ มีสองฝั่งทางเลยนะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหม ถ้าบ้านเราถ้ายายชอบเรียกก็ไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่ โรงแรมที่ยายอยู่นะนี่นะคะ อยู่ชั้น สามสิบสามเลยนะคะ อยู่สูงเลยนะคะ นี่โรงแรมยายอยู่ ยายเพิ่งเดินชั้นสามสิบสามนะนี่ โรงแรมที่ยายพักนะคะนี่ สูงลิบลิ่วเลยนะคะ มันมีทั้งหมดสามสิบห้าชั้นนะคะ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะ ยายเดินมาได้นิดเดียวเองนะคะ เดินมานิดเดียว จักรยานนะคะ จักรยานก็เอาไว้คนเช่านะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ข้างหลังยายก็เป็นโรงแรมที่พักนะคะ จักรยานนี่ก็เอาไว้ให้คนเช่าขี่นะคะ ยายจะพาเดินดูเมืองตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงนะคะ น่ากิน ยามค่ำคืนนะคะ ยายก็พามาเดินนะคะ อันนี้ร้านมือถือนะคะ ตอนนี้เขากำลังเต้นอยู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเต้น ก็เปิดเพลงอยู่ตอนนี้ นู่นตึกนี้ยิ่งสวย เอฟ ซี ไฟสวยมากเลยนะคะ นู่นไฟแสงสียามค่ำคืนมองมาจากโรงแรมยายก็เห็นไฟตึกนี้นะคะ มองมาก็เห็นเหมือนกันนะคะ เพราะยายมันอยู่สูงเนาะก็เลยเห็นบ้านเขานะคะ อันนี้ก็ร้านโทรศัพท์ เป็นร้านใหญ่มากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ